สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโอคนโคราชค่ะวันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมตอนเดียวนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง GR Sport ค่ะ แล้วก็อยากได้ทั้งหล่อใช้งานแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ ก็คันนี้นะคะได้แต่งเป็น GR พร้อมกับล้อ สิบแปด นะคะ แล้วก็ได้อัปเกรดในส่วนของภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ เบาะ GR นั่นเองนี่นะคะเป็นสีเทานะคะเกียร์ออโต้ในราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งพัน บาทค่ะ กระจังหน้านะคะยกเซตเป็นตัว GR เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับแผ่นเพจตรงนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะได้เปลี่ยนจาก multi-reflector เป็น แอล อี ดี Projector มาพร้อมไฟตัดหมอกมีเขี้ยวแบบนี้นั่นเองค่ะ ซุ้มล้อนะคะนี่มีความเพิ่มขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนเดียวจะต้องเพิ่มให้ใหญ่ขึ้นนั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนเป็นซุ้มล้อเป็นสีดำเงานะคะ ส่วนล้อแม็กของเรานะคะ เป็นล้อแม็ก ลาย GR เทียบแบบนี้ค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ หน้ายางของเขาจะอยู่ที่ สองห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ เพิ่มชุดยกนะคะ แล้วก็ได้ยกหน้า สาม หลัง สอง นิ้วนั่นเองค่ะหนังสือสีดำเงารอบคันค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีดำเงาค่ะ มือจับนะคะยังเป็นสีดำด้านเหมือนเดิมกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อย คันนี้นะคะไปส่งมอบที่จังหวัดน่านกันเลยทีเดียวค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ติดตั้งเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับ ตัวนี้เลยค่ะ บันไดข้างนะคะที่เป็นลาย GR รังผึ้งแบบนี้แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงได้ด้วยค่ะ ก็คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่า โฟร์ wheel เนาะเป็นเครื่อง สองจุดแปด ได้เพิ่มกล้องมองหลังให้ด้วย ตัวหนังสือเป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็ได้เพิ่มกันชนท้ายเหล็กมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์แบบนี้เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะได้เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ เรามาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะได้อัปเกรดเป็นพวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะคะ และปุ่ม ล็อกความเร็วนะคะ หรือว่า cruise control นั่นเองนะคะ เป็นพวงมาลัย LC สามร้อย นะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าสวยแล้วก็หล่อมากนะคะ และอัปเกรด เบาะนะคะ จากเดิมเป็นเบาะผ้านะคะ ได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังหัวเบาะลาย GR แบบนี้เลยนะคะ ก็คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เดี๋ยวดูภายในนิดนึงค่ะ นี่มาพร้อมกับปรับโหมดนะคะ การขับสี่นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับ Power Mode นะคะ แล้วก็ Eco Mode นั่นเองค่ะ สามารถสลับกันใช้ได้เลยนะคะ ในกรณีที่จะเร่งแซงนั่นเองค่ะ แต่งของเรานะคะ แต่งครบออกจากศูนย์ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อออกมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม สี่ เก้า ค่ะ มีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ และโอนะคะ พร้อมส่งมอบนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ใครที่ อยากให้โอดูแลนะคะ ก็สามารถนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แค่แค่